นิทานเรื่อง งูพิษกับงูน้ำ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว งูพิษเคยไปที่น้ำพุแห่งหนึ่งเพื่อดื่มน้ำทุกวัน อย่างไรก็ตาม งูน้ำที่อาศัยอยู่ในฤดูใบไม้ผลิไม่พอใจกับมัน เฮ้ อย่าดื่มน้ำจากน้ำพุของฉัน งูน้ำพูดกับงูพิษ และเขายังกล่าวอีกว่า นายเป็นงูที่อาศัยอยู่บนฝั่ง นายควรไปให้พ้น การทะเลาะกันยังดำเนินไปทุกวัน และเลวร้ายลงเรื่อยๆ แล้วงูพิษก็พูดว่า เราควรจัดการดวลกันดีกว่า และตัดสินใจว่าเราควรทำอย่างไร ซึ่งหมายความว่าจะมอบที่ดิน และผืนน้ำให้กับผู้ชนะ งูพิษและงูน้ำได้ตัดสินใจที่จะต่อสู้ ที่จะได้มาดวลกัน และวันนั้นกำลังจะมาถึง กบที่ได้ยินเกี่ยวกับการดวล ก็มาหางูพิษทันที ขอให้คุณโชคดี เราไม่ชอบงูน้ำ ดังนั้นเราจะช่วยเหลือคุณในวันดวล กบกล่าว เมื่อมาถึงวันนั้น การต่อสู้ก็เริ่มขึ้น งูพิษและงูน้ำกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือด กบอยู่ใกล้ๆ และร้องออกมา อบอบ นั่นเป็นสิ่งเดียวที่กบทำ ผู้ชนะคืองูพิษ หลังจากการดวล งูพิษพูดกับกบว่า คุณกำลังทำอะไร ในระหว่างการดวล คุณบอกว่าคุณจะช่วยฉัน แต่ทั้งหมดที่คุณทำ มีเพียงแค่การส่งเสียงดังมากกว่าการช่วยเหลือ งูพิษโกรธกบ แล้วกบก็พูดว่า มันเป็นสิ่งที่ชัดเจนอยู่แล้ว ว่าเราไม่มีแรงที่จะช่วยคุณ ดังนั้นเราจึงช่วยเหลือคุณ ด้วยการส่งเสียงเชียร์ได้อย่างเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การช่วยเหลือทางวาจาไม่มีประโยชน์ใดๆ นิทานเรื่อง งูพิษกับงูน้ำ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว งูพิษเคยไปที่น้ำพุแห่งหนึ่งเพื่อดื่มน้ำทุกวัน อย่างไรก็ตาม งูน้ำที่อาศัยอยู่ในฤดูใบไม้ผลิไม่พอใจกับมัน เฮ้ อย่าดื่มน้ำจากน้ำพุของฉัน งูน้ำพูดกับงูพิษ และเขายังกล่าวอีกว่า นายเป็นงูที่อาศัยอยู่บนฝั่ง นายควรไปให้พ้น การทะเลาะกันยังดำเนินไปทุกวัน และเลวร้ายลงเรื่อยๆ แล้วงูพิษก็พูดว่า เราควรจัดการดวลกันดีกว่า และตัดสินใจว่าเราควรทำอย่างไร ซึ่งหมายความว่าจะมอบที่ดิน และผืนน้ำให้กับผู้ชนะ งูพิษและงูน้ำได้ตัดสินใจที่จะต่อสู้ ที่จะได้มาดวลกัน และวันนั้นกำลังจะมาถึง กบที่ได้ยินเกี่ยวกับการดวล ก็มาหางูพิษทันที ขอให้คุณโชคดี เราไม่ชอบงูน้ำ ดังนั้นเราจะช่วยเหลือคุณในวันดวล กบกล่าว เมื่อมาถึงวันนั้น การต่อสู้ก็เริ่มขึ้น งูพิษและงูน้ำกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือด กบอยู่ใกล้ๆ และร้องออกมา อบอบ นั่นเป็นสิ่งเดียวที่กบทำ ผู้ชนะคืองูพิษ หลังจากการดวล งูพิษพูดกับกบว่า คุณกำลังทำอะไร ในระหว่างการดวล คุณบอกว่าคุณจะช่วยฉัน แต่ทั้งหมดที่คุณทำ มีเพียงแค่การส่งเสียงดังมากกว่าการช่วยเหลือ งูพิษโกรธกบ แล้วกบก็พูดว่า มันเป็นสิ่งที่ชัดเจนอยู่แล้ว ว่าเราไม่มีแรงที่จะช่วยคุณ ดังนั้นเราจึงช่วยเหลือคุณ ด้วยการส่งเสียงเชียร์ได้อย่างเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การช่วยเหลือทางวาจาไม่มีประโยชน์ใดๆ